ยังว่าเลขสิออกวันที่17มันก็ออก71นั่นเห็นบ่ บอกซ่าโพดเนาะ นะครับผมจะได้กับพี่น้องมาม่วนมาซื่นกับทีมงานวรากรนะครับวันนี้อย่างเต็มที่เด้อนะครับขอบคุณไปยังคุณพ่อคุณแม่เจ้าภาพผู้เป็นสั่งนำทำบุญมื้อนี้ดีใจหลายนะครับเป็นเธอแรกแหกเธอมานะครับได้มาลองมาล่ำได้มาอาบุญกับเจ้าภาพเฮาฝากสื่อฝากเสียงทีมงานวรากรผมมงคลแก้วไพฑูรย์น้องมินตราธิดาชนลูกหลานจากทางกำเมืองร้อยเอ็ดบึงพลานชัยใหญ่เฮ้านะครับ คนร้อยเอ็ดคือกันนะครับ น้องมินตาครับปะ แล้วเบิ่งแล้วเรามาถามสื่อเราไปนางลงเราสิจื้อสื่อได้บ่กลับมาถามไม่สลับนี้ ขอบคุณครับไป ขอบคุณหลายๆครับ คือสิแม่นลูกอมญาติอยู่ เขาเจ้าแห่นาคทีนี่ ดีใจเหมือนว่ามันไปซื้อมาให้หมอลำที่แท้ญาติได้จะเอามาให้อันใดก็ดีเหมือนอ้ายนะครับคอยมวนน้ำกันวันนี้ครับ โอละนอ แล้วคดีจังว่าสาธุสาธุ สาธุคุณพระพุทธรัตนังธรรมรัตนังสังฆรัตนัง วากุกุสันโธโกนาคามโนคัสสโปโคตโม แล้วฮดีจังว่าสีไอ้สี สีอริยะเมไตรโยทั้งคุณแก้วสามประการคุณศีลคุณทาน คุณบิดรมารดาคุณครูบาอาจารย์ให้มาปกมาบังให้มากังมา เลือ หมอลำว่าไอ โอละนอ หานวนเอ๋ย อะไรในจังหวะสิบเดียวขอกราบกรมถวายบาทบังคม เก่ากับผมมาล่ำซอยงานในบ้านนี้ปัญญามิใสแจ้งเป็นแสงคือประทีปผู้สอนและขอให้มาสวยสวยสมองการทางลำก็จะได้ขัดของข้าของเรียนมาเทพนาเทวาเมืองบนอยู่สวัสดิ์ตกสันมาอินเนาในกับบุเมืองแมนสูงยิงให้นั่นเด้อให้มาลิงลำคอยมงคลน้อยผู้ว่าก่อนเขาถามมาก็จะได้สะท้อนตกเข้ามากาคน คุณเด้อแม่คุณครูบาอาจารย์ให้ลำและแม่ทานผู้ประทานก่อนประสิทธิ์ประสาทผู้สอนสั่งบ่ละว่ายังบ่ละว่าลำและฟอนแม่นย้อนอ่อนสวยการทางลำนี่ก็จบอีกด้วยบ่เคยจมน้ำหลังผู้ใดฟังคันลุกลุกละตอดเงาน้ำก้นลำไปโดนเบิดมือเบิดคืนนับมวลเป็นลำพวกพี่น้องจนแจ้งสว่างตาสำหรับตัวลานหลักขอน้อมน้อมประนมนมถึงอิทธิพระแม่ธรณีพอประพบดาวพื้นป่าตาพี่พื้นแผ่นพบดาวพื้นผู้บาดาพื้นแผ่นให้นั่นเด้อให้มายกประโยชน์ให้มงคลน้อยแน่เด้ออย่าได้ง่วงอย่าได้เสือผิดพลาดทางก่อนลำเด้อพอลำทำนองเพิ่นสอนบอลพระองค์เพิ่นสอนไว้ให้ใจผู้เสียงทองตามพระมุพาตาวผู้สาวเห็นมาคอยเด็กน้อยเห็นก็ให้รู้ผู้สอนได้บอกสบายพอละแต่ยกยืนวัดเปิดขึ้นฝ่ายคุณครูหันเด้อแม่หันมาดูคนฟังนั่งเต็มสนามคนนั่งกวางทั้งหลายล้วนลายกำลายฝ่ายหากละว่าลำบอเขาก็หนูเจ้าโปรดอภัยผมมองคนกับบ่ได้แปดเปลี่ยนบ่เรียนตกบ่เด้อพอบ่มีไผเรียนครบ เรียนครบซ้ำองค์พุทโธทางผู้เป็นอาจารย์ผู้เคยเรียนเคยรู้เคยรู้เคยสอนคนมาก่อนโปรดอภัยให้คอยมองคนน้อยผู้ว่าก่อน พ่อมาสอยให้จักบาทแน่ เฮ้ยนี่ละหมอสอยประจำหมู่บ้านคุณพ่อ
สอยสอย บักขามโค้งบักขามสะแงะ ผู้สาวแคะก็บ่ได้ทางเจาะ สร้างหัวมันเถาะอภัยบอกมันแคะนี่ก็สอย
นี่คือสอยสละแอะ บักขามแคะ <laughs> เลยบ่ได้เจาะ <laughs> ขอบคุณคุณป่อนะครับ ยอมข้อมวลข้อมซืนนะครับมวลน้ำกันมานี่นะครับเด้ออีกจะน้อยมาสอยไหมเด้อพ่อเด้อ หมายความว่าผมได้ออกจากบ้านในเลิกตามยามดี ตรงวิธีน้ำชัยจากมีข้าบ้างเพราะแต่มาถึงหันละหดอวยอุกอังมาถึงหันละหดอวยอุกอังผมขอเรียนคนฟังโปรดอภัยให้คอยผู้มาลองอยู่สนามคนทางลายยาวาลานหลวงเถาะขอโทษอโหสีแนวเด้อแม่แนวบดีผิดไปโปรดอภัยในเด้อทานอภัยถึงคุณน้องผู้มาลำเป็นโมมือละผมออกจากบ้านอาจารย์คอยสั่งมาหากละผู้ใดวันท่าเต็กตัวจะล้อเก่งหากละผู้ใดวันเก่งให้เก่งแห้งลงทางหลงทางบ่มีทางเสือมาเสริมเติมไม่อาจารย์ผมบอกไว้ให้ใจสู้อยู่เสมอลานางเอ๋ยลานางเอ๋ยขออย่างเดียวว่าตาเจ้าอย่าเสืออย่าเสือให้ฟังซอยคอยรับมาเด้อพอมาสดับหลับฟังมักยังให้ลองว่า ลองว่าผมมองคนมือนี้ผมมองคนมือนี้สิพาสิ่งอย่างเดียวอย่างเดียวสิพาฟอนอย่างเดียว มาสอยเด้อพ่อเด้อมานี่ อย่าเฝ้าวะเต้ อย่าเฝ้าซอยเขียวไร ขอบคุณพี่น้องนะครับมื้อนี้ที่มานั่งฟังร้องฟังล่ำฝากทีมงานวารากร ผมหมอลำมงคลมื้อนี้ ให้ผู้บ่าวนักร้องอันนี้ก็สิญาติได้มาบางคะแรง ขอเพลงหยังครับ เอามาใส่กัน โอ้ครับขอบคุณหลายๆครับ